จวดเออ
หวานดี เสือกเงาทั้งหมด หมดพื้นบ่ได้
ปู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ป
เฮ้ยเห็นแลู้วตัวปลา ตัวปลาแล้วเขา
โอด โอ้ย
เฮ้ยลอยอยู่นี่เฮ้ย้
โอ มีกำลังใจแท้
เออ เห็นแล้วเห็นแล้วตัวปลา
เออจังซั่นนี่ เอา ก็ติดตัวเดียว มาใส่หรอ
มันมันขึ้นมาตั้งกี่หัวเลย
เนี่ย
เดี๋ยว สั้นลง
เออ
ดูดิ ปลากระบอกเฮ้ยปลายังวะเสา
ใส่ ปลาบู
เห็นไหม
ไม่รู้กัน
ปลายังวะ ถามท่าน นี่ปลานิ่นเอา
เออ
กระสอบมาใส่
สาวทุ่งใหญ่จน ใส่เดี๋ยวค่อยล้างเนาะ กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งก็มีวะ
เออ
เอ้ากุ้งเนี่ย เดี๋ยวบอกกุ้งน้ำปลาน้อยไป โอ้ปลานิ่นตัวนี้
อุ้ย ปลาหยัง หืม
เฮ้
หืม
เฮ้
หืม
พริกทองเนาะ
ปลาหยังครับพี่น้อง
เฮ้ยคือยัง
ปลาบู
ปลาบูปลาบูเออแม่น
หืม
เอากุ้งกับปลานิ่นใส่ถุงก่อน ไปรถกุ้งกับปลานิ่น
<laughs> ได้แต่ไส้ <laughs> วาดปลาได้แต่ไส้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวไปสั้นใส่หมกปูนเลย
เออ
หมกปูนกับหมกหญ้า เอา เดี๋ยวมันเป็นรอยด่าง
จัส
รอบนี้บ่ปานใดวะ
เออ โอ้อันนี้บ่ที่เขาว่าปล่อยน้ำมา แม่นบ่ ตัวนี้บ่ที่ว่าปล่อยน้ำ
รอบนี้คือบ่ดิ้นวะเสา
ฮะ
รอบนี้คือบ่ดิ้นวะ
โอ้แหมันพันดู เออ
บ่ได้เนาะ
แหมันพัน
ไปถ่ายไกลๆก็ได้ถ่ายมันเห็นบ่โต เอา ลองเบิ่ง
ย่อ เออ
โอ้บ่ค่อยบานเลยวะ
ลมมันตี
อืมโตล่ม
นั่นได้เรือนี่
โอ้
แหมันพันดู นั่น
เฮ้ยตะบาดแรกก็ปลา <laughs> บาทสองบาทสามไม่เงียบ
อ๋อ ใช่เหรอ
เงียบอ่ะ
ปลามันลงข้างล่างเลยบ่
แล้วเมื่อวานม่วนนั่นวานผู้เดียวที่ว่าเมื่อวานมาผู้เดียว นี่ทุกบาทได้เสา
เนี่ยมึงนี่นะ
เออนี่ วานไปนี่
มึงเข้ามาตั้งแต่เช้าบ่
บ่ อันนี้ก็มาสวยเลยเลย เป็นบ่เปียวรถจากโมงสี่โมง
อันนี้น้ำบ่เข้มหรอก
บ่เข้มแล้วฟังน้ำจืดด้วย
เนี่ย เอาแต่น้ำจืดน้ำจืดใส่น้ำเค็มนี่ปลามัน มันอันนั้นเนาะ ปลามันอหยังมัน
มันมีกลายเป็นน้ำก้อยไง
เออ
น้ำผสมน้ำเค็ม
มัน รับสภาพบ่ได้
อันนี้เนี่ยตาย
อืม
แต่พวก ปลาแนวอื่นบ่เป็นหยัง ปลา ปลากระบอกอยู่ได้ได้ทั้งน้ำเค็มทั้งน้ำก้อย
อ่ะ
อยู่นั่นล่ะเนาะท้ายไกลๆก็ได้ ท้ายไกลๆก็ได้ให้มันเห็นเบิดไหม
โอเค
เออมันเห็นเบิดโตคน
เฮ้ย
ว้าโอ้
จ้า เริ่มเมื่อยแล้ว
ที่บ่ค่อยว่าตัวคนเมื่อยเด้นี่ ปล่อยฮอดพื้นบ่ได้เด้นี่
นะ
ข้างล่างมีแต่ตอ เคยทีหนึ่งเอาแหใหญ่มา ลากบ่ทันเนาะเกือบติดต่อเนาะหลุดน้อยเดียว ดีมันยังหลุด ติดอยู่ปลาน้อยสอง
นะ
เห็นบ่ อันนี้น้อย
แม่น
ติดตัว ลาก
โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่นั่นน่ะสองสอง
เฮ้ เฮ้
นั่นน่ะน่ะ
อยู่ข้างล่างน่ะ
อันเออ
แม่นบ่ขึ้นตัวน้อยไง ตัดลงอยู่ หน่อยก็ปล่อย เห็นบ่ เอ้าคือเห็นตัวเดียว
ตัวเดียว โอ้เสียตัวใหญ่
เออ
โอ้นี่นี่ อืม ฮู้ยัง
เนาะ วางแหลงซื้อ เริ่มเมื่อยแล้วเอา วางแหบ่ค่อยบานแล้ว เนาะตั้งท่าไหม
เออแต่ถือของมีกำลังใจ ไอ้ โซ
บ่ค่อยบานเลย
ลมมันตี
อยากบอกเลยว่า <laughs> โอ้ยฟังทางนั่นแหละโอ้ยลง เนี่ย มากับคุณลงหน่อย บ่ได้เลย
ฟังพูนสวยสิ คืออยู่ ฟังพูน
ปกติฟังนี้มีแต่ป่าตัวใหญ่นั้นไปทางนี้ ป่าใหญ่ทางนี้
โอ้เมื่อกี้ เมื่อกี้เป็ดมันไล่ แม่น
เป็ดไล่เลย
เออ เป็ดมันไล่กินปลา
โอ้ปลามันอยู่
แม่น
มุดมุดมุดขึ้นมาที่น้ำ
เป็ดมันไล่
อ๋อลองมามา
โอ้
บ่ได้ง่าย เฮ้ยรอบนี้
เออบาน
บานดีอะรอบ
เออ แม่แม่นเป็ดมันไล่เมื่อกี้
เฮ้ยเสา
ใช่ โอ
เห็นบ่เห็นบ่
้ โอ้ ปอด
โอ้ตัวนี้หน่อยวะ หลายตัวนี่มันยังตัวน้อยวะ
ปอด นะ
ตัวน้อยมันส่วนหลายเลย
ปอดมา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 
โอ้มันมีแต่ตัวน้อย
เอาลงมา เออเอาลงมา
โอ้ยมันมีแต่ลูกป่าเนาะบอก
ฮะ ไงอยู่ค่ะสามนิ้วนั่นนั่นนั่น ฮะ
เอาแบบ
นี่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 มองนี่
หัวไก่
นะ
เดี๋ยวข้าไปวานทางคุณ ก็จะเป็นเป็นแท่นคุณ
เดี๋ยวผมคัดเลือกเอา โอเค อืม
เดี๋ยวนะหลัง
ปาดสูทิน ตัวน้อยแต่มันอ้วนดิสูทิน อ้วนจน
ป่าอยู่นี่มันอ้วน
อืม อ๋อ
เอาหยุดก่อนก็ได้เศร้า
ฮะ
เดี๋ยวที่เรา
โอ้สิบแปดนาทีเออเจ็ด